Twin Tower นะหรือว่าตึกแฝดที่มาเลเซียนะคะนี่เนาะ ข้างล่างตึกกับข้างบนเนาะ ก็จะถ่ายได้ประมาณนี้มันสูงเนาะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ สาก็จะพามาเที่ยวกัวลาลัมเปอร์นะคะ ประเทศมาเลเซีย จะเป็นเมืองที่สวยงามและก็จะเป็นเมืองที่ใหญ่นะคะ อีกเมืองหนึ่งเนาะของประเทศมาเลเซียค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงสนามบินค่ะ สนามบินเนี่ยจะเป็นสนามบินที่แบบว่ากว้างมากค่ะ แล้วก็จะมีแบบวิวทิวทัศน์ที่สวยงามค่ะ ก่อนที่เครื่องจะลงมาเนี่ยนะคะ เราก็จะมองเห็นไร่ปาล์มค่ะ จะเป็นไร่ปาล์มที่แบบว่า บริเวณโดยรอบนี่แบบว่าใหญ่และก็กว้างค่ะ สีเขียวขจีมองลงมาแล้วแบบว่าสวยงามสดชื่นมากค่ะ พอมาถึงสนามบินนะคะ เราก็จะใช้บริการรถแท็กซี่ค่ะ จากสนามบินนะคะ ถึงตัวเมืองกัวลาลัมเปอร์นะคะ ก็ประมาณ สี่สิบห้าถึงหนึ่ง ชั่วโมงค่ะ แต่ระหว่างทางที่เรา นั่งรถไปนะคะ ก็จะมองเห็นวิวทิวทัศน์ที่สวยงามค่ะ ข้างทางเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นวิวที่แบบว่าเหมือนภูเขาเนาะสวยงามมากมายค่ะ สาก็ถ่ายมาให้ เอฟ ซี ชมกันนะคะ วันนี้นะคะ สาก็นั่งมาก็หน้าตาก็จะเหนื่อยๆหน่อยค่ะ เพราะว่าตั้งแต่กลับไทยเนาะก็แทบจะไม่มีเวลาพักผ่อนค่ะ ก็มีแต่งานอีเวนต์ค่ะ ไปนู่นไปนี่ค่ะ สารพัดงานค่ะ และแล้วเราก็ใกล้จะถึงตัวเมืองแล้วค่ะ ก็จะเริ่มเห็นตึกแล้วเนาะ สองข้างทางนี่จะเป็นแบบว่าตึกค่ะ เป็นวิวที่เออก็สวยไปอีกแบบค่ะ เมื่อก่อนนะคะ กัวลาลัมเปอร์นี่จะแบบว่าเปลี่ยนแปลงไปเยอะเลยค่ะ สาไปเที่ยวเนาะนานแล้วค่ะ หลายปีแล้วค่ะ อ่ากลับไปเที่ยวรอบนี้นะคะ เกือบจำแทบไม่ได้ค่ะ ถนนหนทางอะไรนี่แบบว่าสวยอ่ะเขาพัฒนาขึ้นมาเยอะเลยค่ะ เมื่อก่อนนี่ก็จะแบบว่าตึกจะไม่เยอะขนาดนี้นะคะ เส้นทางจากสนามบินนะคะ ถึงตัวเมืองเนาะก็จะเป็น เส้นทางที่แบบว่าเป็นทางด่วนค่ะ ก็นั่งไปแบบว่าไม่ต้องกังวลนะคะสำหรับรถติดเนาะไม่ติดค่ะ ระหว่างทางถ้ากว่าจะถึงนะคะ สาก็แอบนั่งหลับนิดนึงค่ะ <laughs> เพราะว่าเหมือนที่พูดเนาะ ร่างกายก็เริ่มเหนื่อยเหนื่อยล้ากับการแบบเดินทางเนาะ จากไทยก็ถึงมาเลเซียก็กว่าจะถึงเนาะ ก็แอบงีบสักหน่อยค่ะ และแล้วเราก็มาถึงตัวเมืองกัวลาลัมเปอร์แล้วค่ะ ก็จะมองเห็นแบบว่าโอ้โหอะไรจะวิวจะสวยงามขนาดนี้ค่ะ จุดเด่นก็คือตึกแฝดเนาะของมาเลเซียค่ะ ที่เป็นที่นิยมของนักท่องเที่ยวที่ต้องการมาตรงนี้นะคะ ใครมาเที่ยวกัวลาลัมเปอร์นี่ค่ะ จะไม่พลาดตึกนี้นะคะ และตึกนี้ก็จะเป็นตึกที่เขาทำหนังในฮอลลีวูดเนาะ เป็นอะไรที่แบบว่าโอ้โหใครก็อยากจะมาค่ะ แถวนี้นะคะก็จะเป็นข้างในตัวเมืองของกัวลาลัมเปอร์นะคะ ก็จะเป็นอะไรที่แบบว่าเปลี่ยนแปลงไปเยอะเลยค่ะ เมื่อก่อนเนาะสาก็จะเดินแถวบริเวณนี้ค่ะ ตึกนะคะก็จะไม่เยอะขนาดนี้ค่ะ ช่วงนี้นะคะก็จะมองเห็นตึกแฝดที่แบบว่าสวยงามเด่นเลยล่ะค่ะ ใครมาถึงตัวเมืองนะคะ ก็จะมองเห็นแต่ตึกแฝดคู่นี้แหละค่ะ แต่ว่าช่วงนี้เนาะสาก็นั่งรถก็ภาพอาจจะสั่นหน่อยนะคะ เพราะว่า เวลาเขาขับรถเนาะมันก็จะแบบ มีตกหลุมอะไรสะเทือนมั่งค่ะ ยิ่งเราใกล้จะถึงนะคะ บริเวณตึกแฝดเนาะก็ยิ่งเห็นวิวที่แบบว่าเริ่มสวยเด่นเลยล่ะค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็น shopping mall นะคะ อยู่บริเวณใกล้ๆกันนะคะ จะเป็น shopping mall ที่ใหญ่มากค่ะ
ตรงนี้นะคะก็จะเป็นตึก Twin Tower นะหรือว่าตึกแฝดที่มาเลเซียนะคะนี่เนาะ วันนี้สามามันก็มืดแล้วเนาะก็ได้ถ่ายแค่นี้ค่ะ ให้ดูเนาะ ตอนนี้ฝนตกค่ะ ก็ฟ้าก็ร้องอยู่เนาะแต่ก็ ถ่ายบรรยากาศค่ะ ดีมันไม่ตกแรงค่ะ ตอนนี้กำลังลงเม็ดค่ะนี่ค่ะฟ้าร้องเนาะ อันนี้จะอยู่ข้างล่างนะคะ อันนี้ข้างล่างตึกค่ะข้างบนเนาะ ก็จะถ่ายได้ประมาณนี้มันสูงเนาะ อ่าเรามาอยู่ใกล้เกินค่ะ นี่เนาะ ก็นี่เนาะรอบๆค่ะ ก็จะประมาณนี้ ตรงนี้เนาะ ส่วนตรงนี้นะฝั่งนี้ก็จะเป็น shopping mall นะคะ ตรงนี้เนาะ เข้าไปข้างในจะเป็น shopping mall ที่แบบว่าใหญ่ แล้วก็มีของแบรนด์เนมเยอะแยะเลยค่ะ สาเดินเข้าไปดูมาแล้วเนาะ ก็นี่เนาะอ่าอ่าตอนนี้จะเป็นช่วงกลางคืนเนาะช่วงเย็นค่ะ วิวก็สวยค่ะ เขาเปิดไฟแบบว่าเออ น่าชมมากค่ะ ใครมีโอกาสก็มาเที่ยวนะคะ นี่เนาะ ตรงนี้นะ อันนี้จะเป็นด้านล่างนะคะ แล้วก็อันนี้บริเวณโดยรอบเนาะ ตึกแฝดนะคะอันนี้จะเป็นบริเวณโดยรอบ อันนี้ไม่รู้ว่าตึกอะไร เนี่ยค่ะ วันนี้ฝนตกค่ะฟ้าร้องเนาะ ก็แถวนี้จะเป็นแบบว่า มีแต่ตึกสวยๆค่ะ บรรยากาศดีค่ะนี่เนาะ อาจจะรีบถ่ายนะคะ วันนี้แบบฝนตกเนาะ เดี๋ยวพาชมเนาะ ด้านนี้ก็นี่ค่ะ วันนี้มาสาวๆก็ยืนรอคุณแม่ค่ะ ก็ถ่ายรูปกันใหญ่เลย นี่เนาะ สาวๆ action กันค่ะ นี่เนาะ ฝั่งนี้
ตอนนี้นะคะก็จะเป็นช่วงเวลากลางคืนนะคะ จะเป็นวิวที่แบบว่าสวยงามมากมายค่ะ แต่ว่าตอนที่สาถ่ายนี่นะคะ ฝนก็ตกค่ะ เริ่มลงมาปรอยๆเนาะฟ้าก็ร้องค่ะก็เลยจะไม่ค่อยมีคนแถวบริเวณนี้นะคะ สาก็รีบถ่ายอยากได้ภาพบรรยากาศที่สวยงามเนาะตรงนี้นะคะก็จะเป็นบริเวณหน้าห้างค่ะ ผู้คนก็มาช้อปปิ้งเยอะแยะมากมายค่ะ แล้วก็รอฝนตกด้วยค่ะ สาก็ถ่ายบรรยากาศกลางคืนให้ดูเนาะ ก็สวยงามมากมายค่ะ วันนี้สาก็ขอตัวก่อนนะคะ ขอบคุณที่ติดตามและรับชม เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ